ลิงอีกแล้วแข็งหรือเปล่าวันนี้ลิง
โอ้ย ยอดไปเลย ยอดไปเลยยอดไปเลย ข้าคือเข้า
ดักหางนะ ดูนะ10,000หายไป
ข้าคือราชาวานอ
โอ้โห ต้องเสีย30,000แม่งกว่าจะติดตัวนี้
ข้ามาแล้ว
ยังไง เท่าไหร่ครับผมว่า688แน่นอน688ไหม หรือจะ400โอ้ย50,000แจ่มโม6,000พอยิงรอบนี้แม่งเดี๋ยวมันดักอีก
ความไร้ที่สุดจากองค์ราชา ความไร้ที่สุดจากองค์ราชา
เดี๋ยว ต้องบิดไม่ได้
ความไร้ที่สุดจากองค์ราชา
แล้วต้องบิด
ยอดไปเลย
ลองดูมา ติดเปล่า มาเว้ย
ความไร้ที่สุดจากองค์ราชาได้ไร้ที่สุดจากองค์ราชาไร้ที่สุดจากองค์ราชาเจ้าสมควรได้รับทั้งหมด
โชคดีเข้าเป้า
โอ้ไป เจอกันใหม่รอบหน้า